สวัสดีนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำฟาร์มคอรัสกันนะครับผมจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็อันนี้ผมใส่เป็น texture pack เบสบอลนะครับก็มีน้องหลายคนอยากให้ใส่นะครับก็สวยอยู่นะครับ ดูเลยดูต้นไม้อันนี้ผมชอบมากเลยต้นไม้มันดูแบบดินน้ำมันมากเลยนะทุกคนดิโอ้โหแบบใบไม้แบบ อะไรวะนี่มันใช่ใบไม้หรือเปล่าเนี่ยครับทุกคนก็ถือว่าดีนะก็น่ารักดีนะครับผมว่าก็อาจจะเล่นไปสักพักนะครับ texture pack อันนี้เนาะดูดิโอ้โหบงบล็อกมันก็แบบมีความแบบนุ่มละมุนมากเลยครับทุกคนแบบมันแบบดูดิ แบบละมุนมากเลยครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะใส่สักพักเลยนะสักพักใหญ่ๆเลยนะครับก็แล้วก็มีน้องหลายคนอยากให้ใส่เฟซฟูนะครับอันนี้ผมเบื่อเลยจริงๆนะเฟซฟูคือแบบผมใส่มานานมากเลยนะครับแล้วคือแบบหลายช่องเขาใส่ด้วยไงผมก็เลยแบบเอ้ยเอาแบบให้มันแบบไม่เหมือนคนอื่นดีกว่าก็ texture pack นี้แหละผมว่าน่าจะได้นะครับดู มีความแบบดูดีนะตรงนี้มุมนี้แบบ ทุกคนดูดิครับ <laughs> ปีกนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่ด้วยปีกเป็นอย่างนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปทำฟาร์มกันเลยดีกว่าทุกคนก็อย่างแรกนะครับเราต้องมาเตรียมของกันใช่เดี๋ยวผมเตรียมของแป๊บนึงครับทุกคน ผมจะทำให้แบบอัตโนมัตินะครับทุกคนก็ของผมนี่ผมไปฟาร์มมานะครับหินเอ็นแล้วก็ดอกคอรัสสักชุดหนึ่งนะครับผมจะเอาสักชุดหนึ่งเนาะฟาร์มเฮ้ย ทำไมมันน้อยอย่างวะครับทุกคนเดี๋ยวหินเอ็นเราทำไมหินเอ็นเรามันน้อยอย่างวะ เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงครับทุกคนเราต้องการหินเอ็นสักชุดหนึ่งเนาะโอเคนี่ผมไปฟาร์มเพิ่มเติมมาแล้วนะครับทุกคนหินเอ็นได้มา64แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วก็ต่อไปเราต้องเตรียมอะไรวะทุกคน hopper ต้องใช้ hopper ด้วยนะครับประมาณนี้เด็กเอามาก่อนละกันนะครับเดี๋ยวคนปึ๊บเอาถังน้ำมาแล้วก็ ไม้เหรอโอ้โห หมดนะครับไม่ได้ฟาร์มเพิ่มไม่เป็นไรเดี๋ยวจะทำเป็นประตูกับดักนะครับเอานิดนึงก็พอโอเค20น่าจะพอนะครับอันนี้ก็เก็บไปโอเคแล้วก็ของต่อไปก็น่าประมาณนี้ไหมครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มทำทีละขั้นตอนดีกว่าเดี๋ยวงงนะครับ หินที่ผมจะมาตกแต่งก็น่าเป็นหินอันนี้เลยนะครับผมนี่หินเอามาสวยนะบอกเลยน่าสวย มีความดูดีนะก็อาจจะทำเป็นอิฐหินนิดนึงนะครับผมมันจะได้แบบได้อยู่นะดูดีนะดูดีดูดีโอเคประมาณนี้ น่าเล่นขึ้นเยอะ <laughs> ไหมครับน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะใส่ texture pack นี้มาผมกะว่าจะทำเป็นบริเวณตรงนี้แหละครับทุกคนผมกะว่าจะเอาทั้งหมด8ชั้นนะชั้นทั้งหมด8ชั้นแล้วก็ชั้นละ8นะครับชั้นละ8ต้นนะมันก็จะได้64พอดีนะครับได้ เราต้องทำ เป็นที่แบบเก็บอัตโนมัติด้วยใช่ไหมเดี๋ยวผมต้องเผื่อนิดนึงเราต้องทำที่เก็บด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ทำคลิปนี้เนาะทำแบบนี้ วางอย่างนี้ไปเลยละกันผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรลองดูนะครับลองดู ปึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอันนี้1 2 3 4 5 6โอเคใช่ไหมเอ้ยผมไปดูฟาร์มนี่แป๊บนึงผมไม่แน่ใจว่าน้ำมันไหลกี่บล็อก ลืมนะครับลืม อันนี้1 2 3 4 5 6 7 8อ๋อ8แล้วอันนี้เท่าไหร่วะ8 1 2 3 4 5 6 7อ๋อโอเคต้องเป็น8นะครับข้างล่าง เป็น8นะ อันนี้1 1 2 3 4 5 6 7 8โอเคแล้วก็ ขึ้นมาอย่างนี้อันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ขึ้นมางี้โอ้โหน่าทำยาวนะ8ชั้นอันนี้โอเค2ชั้น1 4 5 6 7 8ขึ้นมาตรงนี้ เฮ้ยโอเคก็โอ้ยน่าจะยาวไปตรงนู้นนะผมว่า1 2 3 4 5 6 7 8โอเค7 8โอเคประมาณนี้ฟาร์มรู้สึกว่า เซิร์ฟเรานี่เริ่มแบบอุตสาหกรรมเยอะมากครับทุกคนเป็นฟาร์มแบบเยอะมากนะตอนนี้ที่ได้อยู่นะครับ ตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8เอ้ยถูกต้องนับแล้วก็อาจจะเอากว้างอันนี้กว้างเท่าไหร่ก็ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวลองดู ผมจะทำไงก็ได้ให้มันแบบวางพอดีนะครับ วางพอดิบพอดีแบบแถวละ8นะชั้นละ8ต้นนะครับ ก็ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวขยายไปเรื่อยๆเนาะว่า น่าจะพอแล้วมั้งนะผมว่าอาจจะวางแบบนี้เดี๋ยวเราลองวางดูนะครับลองวางดู1 2 3 4เอ้ยพอดีเป๊ะเลยว่ะเพื่อนเอ้ยพอดีเป๊ะเลยได้เลยปึ๊บอย่างนี้8ต้นก็อาจจะขยับมาบนเอ้ยอาจจะขยับมาบริเวณตรงนี้นิดนึงตรงตอนนี้ เออว่ะพอดีพอดีเลยนะครับได้อยู่นะ8ต้นเออแล้วก็อาจจะวางปั๊บปั๊บปั๊บประมาณนี้ไอ้ตรงนี้ก็อาจจะเอาเป็นบล็อกนี้อุดไว้นะผมตอนแรกผมจะเอาเป็นบล็อกสีม่วงไงครับทุกคนเป็นบล็อกหินเอนนะแต่ว่าเอ้ยบล็อกหินเอนบ้าอะไรบล็อกไอ้นี่บล็อกไอ้นี่บล็อกอาร์บล็อกคอรัสนะแต่ว่าเราลืมไปว่าดอกคอรัสนี่คือแบบเราไม่มีเลยนะเราจะเอาบล็อกมาจากไหนได้สิต้นเรายังไม่มีเลยจะเอาบล็อกมาจากไหน โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะวางเจึ๊บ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 อันนี้วางไว้ก่อนเพื่อมันโต ดูสิว่ามันจะชนกันหรือเปล่าไม่น่าชนนะครับอันนี้ไม่น่าชนแล้วก็ตรงนี้เราอาจจะวางเป็น hopper นะครับทุกคนนี่ตรงนี้ hopper แต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวผมขอปูตรงนี้ก่อนละกัน ตรงนี้ใช่ไหมเจ็บโอเคนี่ปูมาเจ็บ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 อย่างนี้แล้วก็อันนี้เราต้องเว้นไว้1 2เดี๋ยวผมว่าผมปูอย่างนี้ว่ะเดี๋ยวงงนะงงตายเลยอย่างนี้เดี๋ยวนะตรงนี้ก็แปลว่าเราก็ต้องวางตรงนี้สินะโอเควางตรงนี้นะปึ๊บ ปึ๊บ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 สลับอย่างนี้ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยได้อยู่ ตรงนี้ก็อาจจะเอาเป็นแบบวงจร redstone นะเพราะว่าเราต้องแบบเปิดปิดน้ำนะใช่การทำฟาร์มนี้เราต้องแบบมีวงจร redstone ด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้ทุกคนเสร็จเรียบร้อยมาต่อไปก็เอาบล็อกขีดเอ็นมามือนี้แล้วก็ไล่ขุดกันเลยดีกว่าทำไมมันไม่โต เอ้ยไม่โตจริงจังอันนี้ผมจริงจังอันนี้ หรือว่าผมแบบต้องลดนิดนึงไหมครับทุกคนเดี๋ยวลองดูสักนิดนึงละกันลองไหมเอ้ยลองเอ้ยเดี๋ยวว่า ขอขุด อันนี้คือสักนิดนึงโอเคผมกะว่าจะลองห่างๆดูถ้ามันไม่ได้นะผมว่าแบบนี้มันก็ ผมว่าไม่รู้เหมือนกันว่ะต้องลองนะต้องลองอย่างเดียวเลยนะพูดไม่ถูกจริงพูดไม่ถูกจริงขุดออกโอเค มาลองดูกันดีกว่าครับทุกคนลองใหม่เมื่อกี้เราแบบติดๆอย่างนี้ใช่ไหมเราลองแบบว่าขยับ มาตรงนี้นิดนึงเพราะว่าปกติผมก็แบบเวลาทำฟาร์มผมก็ไม่ติดกันขนาดนี้นะอันนี้ผมคิดว่าแบบติดๆยิ่งติดยิ่งดียิ่งติดยิ่งดีนะฟาร์มจะได้แบบมีผลผลิตเยอะแต่ไม่เลยนะ อาจจะวางไว้ตรงนี้แทนเดี๋ยววางตรงนี้ ปึ๊บโอเคตรงนี้ขุดออกตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ก็อาจจะเว้นสัก3วางตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ มันหมูมันก็ไกลเหมือนกันนี่หว่ามันก็ไกลเกินนะผมว่าลองดูลองดูลองดูไม่ลองไม่รู้นะครับโอเคเก็บเก็บอันนี้ขุดออกวางวางวางประมาณนี้4ต้นโอ้โหลดลงมาโคตรเยอะอ่ะลองเทียบกันดูนะครับว่าอันไหนมันโตไวกว่ากันนะทุกคนลองเทียบดูถ้าไม่ได้ผมต้องลดมาตรงนี้อ่ะถ้าต้นนี้ต้องลองดูนะต้องลองดูลองเปรียบเทียบดูเลยก็ได้นะว่าอันไหนมันโตไวกันนะลองดูนะครับลองดูเลยอันไหนมันโตไวกันเฮ้ยมันก็ทำไปเล่นไปมันก็โตเหมือนกันนะ เฮ้ยมันก็โตเหมือนกันนะทุกคนอันนี้ อุ้ยอันนี้โตเร็วกว่าด้วยเดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดูอันนี้ได้ผลผลิตเยอะกว่าด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะโตแบบมีประสิทธิภาพไงครับทุกคน ว่าจะเอาแบบไหนดีน่าน่ะสิ ถ้าอยู่เอ้ยเริ่มมาเดี๋ยว ผมขอวางยังไงก่อนดีเนี่ยเราวางไม่ได้แบบทุกคนนะเรามาทำระบบ hopper ก่อนเลยละกันนะระหว่างรอเอ้ย เดี๋ยวไม่เรามาทำระบบนี้ก่อน ตรงนี้ทำระบบน้ำดีกว่านะครับทุกคนโอเคเราต้อง ต่อขึ้นไปสักหนึ่งชั้นประมาณนี้ ปึ๊บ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 เอ้ย เมื่อกี้ต้องเป็น7ใช่ไหม ชั้นสุดท้ายต้องเป็น1 2 3 4 5 6 7 8เราต้องวางน้ำชั้นนี้ดิโอเคถูกแล้วนะครับอันนี้ต่อมาแบบนี้ โอเคแล้วก็ไปตักน้ำสักแป๊บหนึ่งตักน้ำมา2ถังเจ็บแล้วก็ตรงนี้อาจจะเอาอะไรอุดสักนิดนึงโอเคอุดสักนิดนึงนะครับตรงนี้ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะแล้วก็วางเป็นประตูกับดักนะวางอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่ไหมวางอย่างนี้นะครับวางให้มันหันหน้าไปทางนี้เนาะ อ่ะเรียบร้อยประมาณนี้แล้วก็วางน้ำจึ๊บ โอเคแล้วก็วางน้ำปึ๊บโอเคไปต้องไล่วางอย่างนี้เรื่อยๆนะครับต้องไล่วางทีละถังนะมันไม่ใช่เป็นน้ำ infinity นะมันเลยต้องไล่วาง ได้อยู่วางไม่ยากเท่าไหร่ ปึ๊บโอเคเต็มพอดีพอดีพอดีนะครับผมประมาณนี้ไหนดูซิ ที่เราวิจัยโอ้โหผมว่าความคุ้มนี่มันต่างกันเยอะเลยนะผมว่านี่คุ้มกว่าเยอะเลยนะ เยอะแบบเยอะเลยนะผมว่าอันนี้คือแบบทั้งช้าด้วยทั้งน้อยด้วยนะครับ เอาคืนมาเอาผลผลิตคืนมาเอาเหมือนเดิมดีกว่านะครับทุกคนก็ตรงไหนนะตรงนี้แล้วก็ตรงผมว่าแล้วน่าขยับมาอีกนิดหนึ่งนะผมว่าน่าจะกำลังดีนะประมาณนี้แหละ แล้วก็ตรงนี้ที่เดิม ตรงนี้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  แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค วางไปอ่ะกลับมาเหมือนเดิมนะครับทุกคนคิดซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อตะกี้ ประมาณนี้ โอเคสวยนะครับผมประมาณนี้ตรงนี้ก็อุดไปเหมือนเดิมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้ลืมไปเราจะเอาเป็นบล็อกสีแดงมา ขยับมานิดนึงมันจะได้แบบโตมีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะผมว่า โอเคได้อยู่ ตรงนี้ก็วางนี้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 ตรงนี้ขุดออก ปึ๊บอันนี้วางวางวางโอเคประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวบล็อกข้างล่างนี่เราต้องเก็บให้หมดนะเพราะว่าเราแบบ craft แบบเอ้ยฟาร์มมาแบบพอดิบพอดีนะต้องเก็บให้หมดนะครับโอเคประมาณนี้ตรงนี้เราก็น่าจะต้องปิดด้วยนะครับแบบปิดการน้ำมันรั่วนะประมาณนี้โอเคปิดเป็นแถวไปเลยนะครับโอ้บล็อกหมด แต่บล็อกเพิ่มไม่ใช่ปัญหานะครับโอ้บล็อกนี่คือแบบเราฟาร์มมาเรื่อยๆนะ จะใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไป <laughs> ได้อยู่ตรงนี้ก็วางไปโลดผมว่าวางแถวเดียวก็ น่าจะพอแล้วนะครับผมว่าโอเคน่าจะพอนะผมว่า ชั้นเดียวนะชั้นเดียวผู้ผิดไม่ใช่แถวเดียวชั้นเดียวนะครับ ก็ต่อขึ้นไป รู้สึกว่ามันก็มีความแหลกนิดหน่อยนะขนาดนี้คือแบบผมถอด shader นะมันยังมีความแหลกนิดนึงนะครับนิดนึงนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรถือว่านิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนึงละกันโอเค ต่อมาตรงนี้เรียบร้อยครับทุกคนแล้วก็ทำอีกข้างนึงเหมือนกันเลยนะครับตรงนี้โอเคประมาณนี้ได้อยู่นะผมว่าไหนดูซิพูดถึงมันก็โตไวนะแต่ว่ามันจะมีบางต้นที่แบบทำไมไม่โตอ่ะอันนี้งงเหมือนกันนะ ทำไมไม่โตอ่ะก็ไม่น่าใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวรอดูนะ3ต้นนี้ดูซิว่าจะโตหรือเปล่า3ต้นนี้นะดูไวนะครับดูไวโอเคต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมขีดเอ็นมานะครับโอเคเราจะทำการขุดมันคือระยะไหนอ่ะอันนี้เว้นมา2ใช่ไหมเว้นมา2ตรงนี้ ตรงนี้โอเคเว้น1เว้น1โอ้เว้น1เว้น1ตรงนี้โอเคตรงนี้เว้นเว้น เว้นเว้น ปึ๊บโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมขอขุดก่อนละกันนะครับทุกคน อันนี้เป็นโอ๊ยสมองเสื่อมไปดิลืมเมื่อกี้ดูมาไม่แบบโอเคเว้น2นี้ เว้นมา3ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บป้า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 โอเคพอดีพอดีพอดีเป๊ะนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ ดอกคลัดไปวางไปนะครับผมวาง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  วางไปโลดนะครับผม64ต้นนะทั้งหมดอันนี้คำนวณมาแบบเป๊ะๆนะครับผม มันต้องเป๊ะนะ ได้อยู่แล้วก็ต่อไปผมว่าน่าจะทำเป็นเขาเรียกอะไรที่ฟาร์มเอ้ยไม่ใช่ที่ฟาร์มเขาเรียกอะไรที่ปั๊มหิมะนะครับเราจะเก็บดอกของเราเราจะได้ป้ายหิมะได้นะผมว่าน่าจะง่ายกว่านะครับแล้วก็อาจจะตกแต่งนิดหน่อยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ไม่น่าใช่คลิปนี้นะครับแต่คลิปนี้อาจจะทำที่เก็บนิดหน่อยนะที่เก็บกล่องนิดหน่อยนะประมาณนี้ โอเคไหนดูซิ ได้อยู่นะผมว่าได้อยู่นะข้างหลังตัวนี้ก็อาจจะทำเป็นแบบอะไรสักอย่างนึงก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนั้นว่ากันในอนาคตไหนดูซิโตหรือเปล่าเอ้ยมันก็โตหมดนะมันก็โตหมดนะทุกคน very good ว่ะ very good นะได้อยู่นะประมาณนี้อันนี้ ระบบเดี๋ยวต้องไปเอาหีบเพิ่มนะครับ อันนี้จะเป็นระบบเก็บของเล็กน้อยนะครับผมก็ไม่ได้เยอะอะไรนะก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวสักขีบหนึ่งแล้วกันอุ๊ย พี่บี้สวัสดีครับพี่บี้เดอะสกาไม่ใช่โอเค มานี้อู้เนื้อซอมบี้โคตรเท่โอเคทิ้งไปแล้วก็อาจจะทำผมว่าต้องได้ลองทดสอบว่ะต้องได้ลองทดสอบวางน้ำนะว่ามันจะผิดพลาดหรือว่าแต่ว่าผมไม่น่าผิดนะผมว่าโอเคประมาณนี้ก็ เดี๋ยว slab เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว เจ้า hopper ผมจะวางไอเดียด้วยอาจจะเอาเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะแค่วันนี้แล้วอันนี้ชั่วคราวไปก่อนนะครับวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยววันอื่นค่อยแบบมาทำเป็นระบบจากเกมหีบเยอะๆเนาะ โอเควันนี้ เจ็บเจ็บเจ็บแล้วก็วางปึ๊บอย่างนี้ ได้อยู่นะ เจ็บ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  โอเคประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้อาจจะเป็นบล็อกอะไรดีอันนี้อะไรไม้อะไรมาปลาลงดิบมาไงนี่โอเคทำหีบไปก็ได้นะหีบมันจะมีอยู่ทุกที่ไม่ได้นะเฮ้ย ขอนิดนึงนะครับโอ้โหเอาเสาไว้หีบเสร็จแล้วล่าสุดโอเคเดี๋ยวอาจจะทำเป็นบล็อก slab นิดนึง ปึ๊บแล้วก็ วางบนหัวกล่องนี้จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ หรือจะเปิดได้โอเควางตรงนี้น้ำมันไหลออกหรือเปล่านี่ไม่น่าออกนะครับประมาณนี้ได้อยู่นะครับโอเค ประมาณนี้สวยพี่สวยเลยต่อไปก็อาจจะเอาเป็นกระจกมาล้อมรอบไว้นะครับ ผมว่าน่าจะดูดีนะไปต่อไปผมขอเอาฟักทองดีกว่าฟักทองนะครับได้ใช้เลยทีนะผมไปเขาเรียกไง AFK มาโคตรเยอะนะครับ เดี๋ยวเอาถ่านแป๊บนึงถ่านนี้ก็ไปฟาร์มมาเพิ่มเติมเยอะมากๆนะครับโอเคนี่ ก็อันนี้ไม้ไผ่เอ้ยได้ใช้อยู่โอเคมาประมาณนี้แล้วก็ที่ตัดขนแกะมีหรือเปล่าเนี่ยโอเคได้อยู่เหล็ก2อัน เราต้องใช้เป็นที่ตัดขนแกะด้วยนะครับในการทำสลักหน้าเนาะโอเค เอามาหนึ่งโอเคแล้วก็ไปยังฟาร์มฟักทองนะครับบริเวณตรงนี้เอาสักเท่าไหร่ดีชุดหนึ่งก็น่าเหลือแล้วนะครับเอ้ยว่า31ก็น่าเหลือนี่โอเคมาก็วางไปรุ่นนะครับผมแต่มันเสียอย่างเดียวนี่แหละคือเราต้องมานั่งวางนะ นั่งวางแล้วก็นั่งขุดก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็ไม่ต่างอะไรจากเก็บเกี่ยวเองนะผมว่าโอเคขุดไปนะครับเจ็บแล้ว seed นี่ยังเกลือนนะบอกเลย seed ฟักทองนี่คือแบบไม่รู้จะไปทำอะไรนะจริงๆโคตรเกลือนนะ ประมาณนี้แล้วก็ขุดออกนะครับ มันก็จะได้เป็นฟักทองที่มีหน้ามาทั้งหมดแล้วนะครับเอ้ยแล้วนี้ ฮะเดี๋ยวอ๋ออันนี้ลงมาไงวะนี่ เฮ้ย มาอีกแล้วเลยโอเค ประมาณนี้แล้วก็เอามาตรงนี้แล้วก็ยัดปุ๊บ ดูซิว่าเราจะตกแต่งไฟยังไงดีให้มันแบบสวยแล้วก็ประหยัดนะเอาไงดีน่าสิ อาจจะเอาเว้นวางตรงกลางตรงเดียว ได้อยู่นะผมว่าไม่เปลืองด้วยนะ อ้าวฟักทองเยอะกลับไปประหยัดงบซะงั้น ได้อยู่ฟาร์มมันเล็กไงอ๋อ มาไงวะนี่ วางผิดด้วยนะครับเดี๋ยวแมวไม่ได้เราจะวางผิดไม่ได้ครับทุกคนเราต้อง เอาให้มันเป๊ะๆอันนี้ขุดออก อ๋อเก็บไม่ได้โอเคเดี๋ยวค่อยลงไปเก็บแล้วกันปึ๊บ3อันแล้วก็ขึ้นไปเหมือนเดิมปึ๊บแล้วก็วางตรงนี้วางผิดเล็กน้อยนะครับผมเอา เฮ้ยเพิ่งขุดไปโอเคต้องขุดตรงนี้ ฟักทองมันจะได้อยู่ตรงกลางแบบพอดิบพอดีนะครับโอเคตรงนี้วางงี้ แล้วก็เอาดอกคอรัสมาเหมือนเดิมคอรัส C C C โอเค ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ตรงนี้วางตรงกลาง ตรงนี้วางตรงกลางแล้วก็ตรงนี้มันไม่มีตรงเอ้ามีอ่ะโอเคมีก็มีนะครับสวยประมาณนี้ได้อยู่เดี๋ยวผมอยากจะลอง AFK แล้วก็เก็บเกี่ยวให้ทุกคนดูสักทีนะผมว่า สักรอบหนึ่งน่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวนะแต่ผมว่ามันกระเด็นออกแน่นอนครับเพราะว่าเรายังไม่วางกระจกนะเดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวเราต้องค่อยมาวางกระจกกันทีหลังนะอาจจะวางตรงนี้กระจกเอ้ย ลืมอะไรหรือเปล่าครับทุกคน redstone ยังไม่ได้เอาไม้นี่เลยโถจะเก็บเกี่ยวให้ทุกคนดูซะละแต่ยังไม่ได้เอา redstone มาวางเลย แล้วก็สวิตช์ด้วยลืมนะครับผม เดี๋ยวเอาตรงนี้เอาหินมาสักก้อนหนึ่งจึ๊บแล้วก็เดี๋ยวไม้ฟรีนะครับอันนี้ stick ฟรี มาตรงนี้ ปึ๊บ1 2โอเค ทำเป็น stick อย่างนี้วางอย่างนี้อย่างนี้โอเคคันโยกนะครับผมใช้เป็นคันโยกดีกว่าผมว่าคันโยกน่าดีกว่าปุ่มนะและก็เอามาวางเป็นบริเวณตรงไหนดีวะเนี่ยผมว่าถ้าอยากเอาสวยๆนะครับทุกคนเอาตรงนี้แหละผมว่า ใช่ถ้าอยากเอาสวยๆวางตรงนี้ดีกว่าไม่ต้องไปไกลนะผมว่า จึ๊บวางข้างบนตรงนี้ และก็ ติดปุ่ม เอาตรงนี้ละกันจึ๊บโอเคสวยโอ้ซอมบี้น้ำเหรอผมยังไม่เจอไทเดนเลยนะ โอ้ เอาขวดกันเอง ดูมวยไทยเจ็ดสีมาดีเจ็ดแสง แอ อะไรอยู่นี่ดูที่ใครจะตายใครจะตายใครจะตายทุกคนพนันกับผมไหม ผมว่า skeleton ตาย ถ้า skeleton ตายทุกคนโอ้ไม่ต้องไม่มีอะไรละโอเคไปทำกันต่อทุกคน ใช้บล็อกอันนี้ อาจจะทำเป็นบันไดวนไหมผมว่าโอ้ไม่โอ้โหเกือบระเบิด อุ้ย creeper นี่ดูดีนะผมว่าได้อยู่ชิ้นน่ารักนะครับ แล้วก็ผมอยากจะใช้เป็นไม้ อยากจะทำเป็นบันไดวนนิดนึงนะครับไหนๆก็ทำละขอทำให้เสร็จเลยละกันเอา ไม้ประมาณนี้น่าจะได้นะครับผมเดี๋ยวปกติบันไดวนเขาทำไงครับทุกคนเดี๋ยวผมทำไม่เป็นจริงๆแป๊บนึงครับแป๊บนึงขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับทำให้เป็นของงมแบบน่าจะวางอย่างนี้แล้วก็อาจจะเป็น slab อย่างนี้เอามาสองปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ชึบ ผมว่าสวยได้อย่างนี้ได้เลยโอเคเลยนะครับอันนี้ ปึ๊บ เฮ้ยแต่จริงๆเราทำบันไดแบบขึ้นไปไม่ต้องวนก็ได้นะเพื่อชีวิตง่ายกว่าอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเพื่อความสวยงามนะครับอันนี้โอเคลองดูนะครับว่ามันติดหัวหรือเปล่า ไม่ติดว่ะดูดีนะครับดูดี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 มากมากมากๆเลยแหละก็ชั้นสุดท้ายเหรอ อย่างนี้ละกันชั้นสุดท้ายโอเคประมาณนี้ครับทุกคน ดูดีนะดูดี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 มากเลยโอเคตรงนี้ขุดออกก็ ชั้นสุดท้าย อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดี โอเคเรียบร้อยอันนี้นิดนึง ได้ไหม มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาแบบเดิมดีกว่าเอาแบบเดิมดีกว่าโอเคก็ประมาณนี้ได้อยู่นะครับผม อันนี้ก็ไม้อาจจะลอกนิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับ ก็พยายามทำอะไรให้มันสวยงามนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สวยก็เถอะ โอ้โหโอเคประมาณนี้ ได้อยู่ก็โคมไฟอ่ะโคมไฟมานิดนึงก็ได้นะครับผม โคมไฟมีอยู่ โอเคสวยถือว่าจะผิดไปรอดสละโคมไฟผมแลกมาเยอะอยู่นะจำได้อยู่นี่ไงโอ้โคมไฟโคตรสวยนะสวยจริงสวยจริงอันนี้สวยจริงเดี๋ยวนี้เก็บไปปึ๊บแล้วก็เอาเมื่อกี้บันลืมแล้วเอาบันไดมาประมาณนี้แล้วก็ใช้ลิกผมว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับประมาณนี้ตกแต่งไม่ต้องเยอะนะครับอย่ายิ่งเยอะยิ่งเละ ประมาณนี้ ก็อันนี้อาจจะเอารั้ววางปั๊บปั๊บ โอเควางเป็นมุมนี้ก็ได้นะครับเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ได้สวยขึ้นแหละมั้งนะ เดี๋ยวไปดูแป๊บนึง เฮ้ยเป็นบันไดวนที่สวยที่สุดที่ผมเคยทำมาแล้วนะตรงๆ ไม่ได้อวยนะเนี่ยอันนี้คือแบบไม่ได้อวยนะโอเควางโคมไฟตรงนี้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 โอ้ยตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ โอเคเรียบร้อยครับทุกคนเสร็จที่เรียบร้อยประมาณนี้ สำหรับฟาร์มคอรัสก็ถือว่าโตเกือบหมดแล้วนะครับบ้าบอไม่หมดหรอกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอเก็บเกี่ยวแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยไปเก็บดอกใน DA แล้วกัน DA บัวใน DA นะครับเดี๋ยวค่อยไปเก็บดอกแล้วกันอันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บเกี่ยวผมไปให้ทุกคนดูก่อนนะก่อนไปนะไป let's go ฮะเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าทำไมน้ำมันไม่เปิดวะครับทุกคน ผมทำอะไรผิด มันควรเปิดนะ โอเคมันต้องปิดนะครับผมปิดคือเปิดเปิดคือปิดนะ โอ้ very good สวยพี่สวยทำผิดอีกแล้วนะครับผมโอเค แก้แป๊บนึงครับทุกคน โอ้โหแล้วปวดหัว ตึบเลยเราต้องทำแบบนี้ครับทุกคน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทำใหม่ทำใหม่แก้ นิดนึงนิดนึงนิดนึงคนเราผิดพลาดกันได้ แต่ผิดบ่อยก็ไม่ดีนะเก็บตรงนี้เอาน้ำมาวางที่เหมือนเดิมนะครับวางตรงนี้เจ็บ เจ็บ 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 โอเคประมาณนี้ตรงนี้ก็ ขุดออกไปเลยนะครับนี้ นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยอันนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วผมว่าอันนี้อุดเหมือนเดิมแล้วก็ตรงนี้วางเป็น redstone เหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคประมาณนี้ตรงนี้ขุดออกโอเคสวยนะครับผม ดูสิ โอ้ บายทำผิดหมดเลยอะไรอ่ะมันต้องลดระยะหมดเลยเหรอเฮ้ยถามจริงโอ้ทำผิดหมดเลยครับทุกคนโอ้โหเครียดเลย เดี๋ยวผมทำผิดหมดเลย1 2 3 4มันต้อง7เหรอ โอ้โห จบเลยครับทุกคนจบเลยจบเลยอันนี้คือจบของจริงจบของจริง โอ้ยแก้กันยาวเลยคราวนี้ บอกแล้วทำฟาร์มอะไรให้ลองก่อนไม่ลองไงโอ้แก้กันยาวเลยยาวจริง ต้องแก้ใหม่หมดเลยครับทุกคน บ้าบอ อะไรโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลาสักครู่นะครับทุกคนเดี๋ยว ผมจะแก้ไงดีอ่ะนั่นคือประเด็นนะครับ โอ้โหแล้วแก้ยากด้วย อันนี้ขุดออกโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับค่อยๆแก้ไปมันไม่ยากครับทุกคนก็แค่ลดระยะมาบล็อกหนึ่งโอเคอันนี้ได้อยู่ โอ้โห ล่นกันยาวเลย ล่นกันยาวเลยคราวนี้ ตรงนี้ก็ต้องล่นมา โอ้ต้องแก้ใหม่หมดเลยครับทุกคนอันนี้คือต้องแก้ใหม่หมดเลยนะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับทุกคน โอเค เรียบร้อยครับทุกคนเสร็จแล้วอ่ะเรามาลองดูกันดีกว่าอันนี้ผมแบบไล่วางใหม่นะไล่วางใหม่หมดเลยนะครับตรงนี้เนาะเพราะว่ามันแบบมันขยื่นนิดนึงเนาะมาเรามาเริ่มปิดน้ำเอ้ยเปิดน้ำนะครับผมดูซิ ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำกระจกกันเพิ่มเติมนะครับผมกระจกครอบเลยเนาะแล้วก็ทำเป็นไอ้นี่ด้วยนะครับที่เก็บเกี่ยวเป็นหิมะนะครับค่อยทำเนาะค่อยทำ ไหนดูซิมันก็จะไหลมาแบบนี้ไหลเข้า hopper พอดีพอดีนะครับโอเคจึ๊บจึ๊บจึ๊บไหนลองดูซิ ประมาณนี้ครับทุกคนก็เขาหีบนี้ สวยสุดยอดนะครับได้มาประมาณนี้ผมอุ้ยเยอะอยู่นะผมครัดประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามเป็นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ ไปแล้วผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอ้โห โอ้เอาวุ่นเอาเรื่องเหมือนกันนะคลิปนี้คือแบบแก้กันยาวนะครับผมโอเคไปแล้วผมสวัสดีครับทุกคน